สวัสดีครับครับผมอาจารย์สัญญานะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมาไลฟ์สดมีดหมอของหลวงพ่อเดิมให้กับทุกท่านได้รับชมได้เรียนรู้และก็ได้ศึกษากันอีก เหมือนเดิมนะครับ อย่างเช่น เคยเหมือนกับทุกๆครั้งนั่นแหละครับ ครับช่วงนี้ก็จะห่างหายไปหน่อยนะครับ ผมเองก็จะไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้วัตถุมงคลที่สะสมไว้ที่มีอยู่ก็เริ่มร่อยหรอนะเริ่มจะหมดแล้วเหลือน้อยละ ที่มาไลฟ์อยู่ก็เคย เอามาไลฟ์ ครั้งสองครั้งแล้วครับ ก็เลย ยังไม่ได้มีวัตถุมงคลใหม่ๆเข้ามาสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ เวลาเราลงพื้นที่ออก ไปหาวัตถุมงคลนี่ก็ มันจะยากหน่อยนึง มันไม่ใช่ว่าฝนตกแต่มันยากอีกตรงที่ว่า ชาวบ้านเขาจะออกไปธุระไปทำไร่ทำนากันไปอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยอยู่บ้านกันเนาะ มันก็เลยยากนะครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่นึงนะครับ แต่ตอนนี้ก็ มีนะครับ มีติดต่อมาหลาย เดี๋ยวพอเสร็จหน้าฝนโดยสมบูรณ์น่าจะเข้าไปอีกสักครั้งหนึ่ง ไม่ครั้งนะเข้าไปหลายๆครั้งนะครับเข้าไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะได้ของใหม่ๆมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ ส่วนวัตถุมงคลที่เหลืออยู่นี่ครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดนะครับ เหลือก็ไม่เยอะแล้ว เพราะว่า มีเจ้าของแล้วครับเจ้าของที่แท้จริงเขาก็มาบูชาไปมานำไป นะใกล้จะหมดแล้ว ที่เหลืออยู่นี่ก็ยังไม่เจอเจ้าของที่แท้จริงเนาะ ครับ ก็รอเจ้าของอยู่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ถึงยุคถึงหลวงพ่อหมดแล้วมีของเรานะวัตถุมงคลของเรานะ ครับก็ หลายคนก็เคยชมในคลิปแล้วหลายดูหลายครั้งนะครับ ก็จะไม่ต้องพูดเยอะนะก็ เท่ากับว่าเอามาดูให้รู้ว่ายังมีอยู่แค่นั้นเองครับเล่มนี้เนาะเอาเล่มแรกนะครับนี่ก็สวยๆเลย ฉ่ำๆเลยยุคช่างชิมเลย อันนี้ก็ความยาวก็4 นิ้ว 4 นิ้วครึ่ง 4 นิ้วครึ่งนะครับ เห็นกันนะครับเฉพาะใบก็2 นิ้วครึ่ง นะครับงา ทำด้วยงานะครับ นี่งาถึงเหลืองๆฉ่ำๆเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ก็ นาคเนาะทำด้วยนาคกับเงินมีสองกษัตริย์นะครับ อันนี้ถ้าไปลงน้ำมันหน่อยเดี๋ยวก็จะสวยนะครับ บะเชิงช่างการยุบการเหี่ยวการย่นนะครับ ความเก่าเนาะ พกสะดวกนะครับผู้หญิงก็ได้พกได้ผู้ชายก็พกดีนะครับเนี่ยพกติดตัวไว้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับพกไว้เพื่อ กำจัดสิ่งลี้ลับสิ่งไม่เห็นตัวนะครับ แก้อาถรรพ์ต่างๆนะครับ ติดรถติดลาได้เป็นอย่างดีนะครับ หน้านี้หน้าฝนเนาะ ตกถนนลื่น ปลอดภัยนะฮะ ไว้ป้องกัน เป็นทั้งคนทั้งแก้ เนี่ยนะครับค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็สำหรับผู้ที่ทำงานบริษัททำงาน ราชการก็จะได้ก้าวหน้า เดี๋ยวมาดูด้านในกันดีกว่านะครับเรื่องพุทธคุณต่างๆก็รู้กันดีอยู่นะก็ไม่พูดเท่าไหร่ผมก็พูดไม่ค่อยจะเป็นเอา มาดูแค่ว่า นำมาให้ทุกท่านชมนี่ก็ให้แค่ว่าเป็นของแท้ทัน ยุคทันหลวงพ่อแค่นั้นแหละนะครับอันนี้ก็ช่างชิมเนาะช่างชิมนะเห็นไหม แต่งามเก่าๆเลยครับเป็น สนิมนะครับ คนบอกไม่ทำความสะอาดของเราอ๋อเน้นเดิมๆนะครับอันนี้แน่นๆเลยนะครับที่เขาลงกาวไว้ที่เขา อัดข้างไว้นะครับ สวยงามนะครับสำหรับคนชอบของเล็กๆมีดำเนินกระทัดรัดนะครับคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะ9 นิ้ว 12 นิ้ว9 นิ้ว 10 นิ้ว อันนี้พกยังมิดชิดเลยนะครับ สามารถใส่พกกระเป๋าเครื่องสำอางได้นะครับท่านผู้ชายพกใส่กระเป๋าแล้วก็ มิดชิดก็ติดหน้ารถหน้าลา อย่างสะดวกสบายนะครับ สวยงามนะครับสนใจทักมานะครับ 0837508998 นะครับขอบคุณ ไม่ต้องพูดเพราะต่างก็รู้ดีนะครับนี่หลวงพ่อ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้รู้สึกจะ เดี๋ยวดูความยาวก่อน ความยาวก็5 นิ้ว5 นิ้วพอดีนะครับอันนี้ยังใส่ไม่สนิทนะครับเดี๋ยวใส่ให้สนิทก่อนนะสนิทนะ5 นิ้ว ความ พอใบมีดก็3 นิ้วครึ่งนะครับดูความเก่า นี่ทำด้วยงาเหมือนกันนะครับอันนี้งาขาวๆนะครับอันนี้งาฉ่ำๆเหมือนน้ำผึ้งนะครับงามีหลายสีได้มี2 สี3 สีอย่างเงี้ยนะครับงา ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเหลืองเดี๋ยวขาวคำว่างานะครับนี่แตกลายงาเห็นไหม งามันจะแก่งๆนะครับไม่เหมือนกับเขา ก็อย่างอันนี้ยุคโบราณนะครับ ยุคโบราณก็ยุคที่ยังไม่มีเอกลักษณ์ยังไม่มีช่างประจำตัวของหลวงพ่อนะครับที่ชาวบ้านแถว วัดแถวอำเภอตาคลีแถวนั้นเลยเขามาตีมีดกัน นะฮะชาวบ้านก็ไป ซื้อมาแล้วก็มาให้หลวงพ่อ ลงคาถาอาคมให้ครับสมัยสงครามโลกนะครับที่กำลัง นิยมกันใหม่ๆนิยมกันเยอะมากๆนะครับมีผลิตไม่ทันนั่นเองนะครับ ตามประวัติเขาว่ามานะครับนี่ก็ ที่มาใบโพครับใบโพคนละอย่างกันนะเห็นไหมเห็นใบโพเหมือนกันนะ นี่ใบโพช่างชิมนี่ใบโพโบราณ เนี่ยนะ แล้วมีใบโพช่างสอนอีกนะ ทีละอย่างกันแล้วกันนะครับดูความเก่านะครับถึงอยู่ตรงหลวงพ่อก็แน่นหนานะครับ ส่วนราคาก็โทรมาทักมาถามกันได้นะครับ 0837508998 นะครับ พูดไม่เป็นไม่มีพรสวรรค์เอาแค่นี้แหละ อ่ะดูเอาชมเอาว่ายังอยู่นะครับ แล้วแต่ ทุกเล่มเขาบอกว่ามีเจ้าของนะครับก็มีเจ้าของหมดแหละที่เราไป บูชามาก็มีเจ้าของอยู่นะแต่ว่าสมบัติผัดกันชมไงเราก็ได้มาจากเจ้าของเดิมนะครับ แล้วก็มาจัดหาเจ้าของที่รักและศรัทธาที่หลวงพ่ออยากจะไปอยู่ด้วยจริงๆนะครับสนใจก็ทักมาได้เลย ครับ 0837508998 นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมขอบคุณทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ครับผม อาจารย์สัญญาสวัสดีทุกท่านครับขอบคุณครับ